ล่าสุดกองทัพได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ กรณีที่เรายึดอาวุธแกม 102 ได้นะครับที่เนิน 500 ปรากฏว่านะครับหลังจากที่มีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ พบว่าอาวุธชนิดนี้นะครับไม่ใช่อาวุธแกม 102 LR นะครับซึ่ง 102 ธรรมดาเนี่ยเป็นรุ่นที่ผลิตมาแล้ว 10 ปีนะครับ แล้วกับการยืนยันจากทางจีนนะครับ บอกว่าไม่ได้มีการส่งอาวุธนี้ให้แต่กัมพูชาแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งสรุปแล้วนะครับเป็นอาวุธที่ผลิตมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะครับ แล้วเป็นอาวุธที่ไม่ใช่นำวิถีนะครับ เป็น อาวุธนะครับที่เอาไว้ทำลายรถหุ้มเกราะหรือว่ารถถังนะครับในระยะใกล้และระยะกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นยุทโธปกรณ์ทางที่สามารถใช้ควบคุมทางระบบโทรศัพท์ได้ หรือว่ามีแอปพลิเคชันที่สามารถใช้สั่งงานได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอีกข่าวดีนะครับที่ว่าทางจีนเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่มีการส่งอาวุธชนิดแกม 102 LR หรือว่าเอาอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ให้นะครับ เป็นอาวุธเพียงแค่อาวุธรุ่นเก่านะครับ ผลิตมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้นะครับ หากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับ สวัสดีครับ